กดจองคิว ผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ ระบบจะทำการแจ้งเตือน
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่ง มีงานเกษตรนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมองเห็น ด้านหลังสุดลูกหูลูกตานะฮะ แผ่นดินถิ่นพอเพียงนะครับตอนนี้ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นในส่วนของความพอเพียงนะครับใครที่อยู่ในความพอเพียงนะครับก็จะอยู่รอดนะครับในเรื่องของ การทำ สัมมาอาชีพนะครับวันนี้ผมมาบริเวณงานตรงนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับว่า ถ้าท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับการทำไร่ทำสวนนะครับหรือทำพืชผักหรือว่าจะทำเป็นผลไม้นะฮะดูด้านหลังนะครับจะมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ ถ้าหากว่าท่านมาที่นี่นะครับรับรองนะครับไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องของ พันไม้นะครับแล้วก็ พันธุ์ผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าดอกไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับหรือของอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับงานการเกษตรทั้งหมดเลยนะครับงานนี้นะฮะเขาจัดยิ่งใหญ่มากนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาที่นี่นะฮะลองมาเที่ยวกันดูนะครับว่างานเกษตรศาสตร์นี้ เขาจัดยิ่งใหญ่กันทุกปีนะครับผมก็จะมาเดินเกือบทุกครั้งผมมาเดินเกือบทุก ทุกครั้งที่เขาจัดว่าอย่างนั้นนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสมานะฮะคุณผู้ชมครับ ผู้คนเดินไปมานะครับบางทีก็จะมีเดินผ่านกล้องบ้างนะครับอันนี้ก็เรียกว่ารายงานกันสดๆเลยนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เขาเรียกว่างานเกษตรแฟร์นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับว่ามาที่นี่นะครับทำให้ ในส่วนของ เขาเรียกอะไรในส่วนของสวน ผลไม้นะครับหรือว่าต้นไม้ดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับบรรยายไม่หมดนะฮะ วันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะครับว่า ลองมาชมลองมาเที่ยวกันดูนะครับที่งานเกษตรศาสตร์นะฮะแผ่นดินถิ่นพอเพียงนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันนะครับ ส่วนตลาดที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแพนภาพให้ดูนะครับ มีของต่างๆมากมายนะฮะ น่าซื้อนะครับ ลองมาเที่ยวกันนะครับที่ งานเกษตรแฟร์นะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ลองดูภาพไปเรื่อยๆนะครับผมจะแพนภาพให้ดูนะครับ ดูภาพมุมสูงนะครับก็จะมีคน มากันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครมาที่นี่นะครับก็จะมีความสุขนะครับก็บอกว่าอะไรที่มันเป็นหลักของธรรมชาตินะฮะ ในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินี่นะครับจะทำให้คนที่ เข้าไปอยู่ใกล้หรืออยู่ในส่วนของที่เป็นธรรมชาตินะครับก็จะมีความสุขนะฮะ ลองดูนะครับแต่ละร้านนะครับก็จะมี พันไม้ต่างๆนะฮะ เรียกว่าพันไม้หายากก็มีนะครับ พันไม้สวยงามก็มีนะครับและข้อสำคัญนะครับที่นี่สามารถเลือกซื้อได้มากมายนะครับมีจำหน่ายกันหลายบูธมากเลยนะครับอลองชมดูนะครับคุณผู้ชมครับผมแผนกล้องไปเรื่อยๆนะฮะ มีมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ในมุมสูงท่านก็จะเห็นนะครับว่ามีคนเยอะนะฮะ มีทั้ง ลูกค้าคุณลูกค้าหรือว่าบางส่วนก็จะมี
งานเกษตรแฟร์นะครับ
นักศึกษานะครับ
เกษตรศาสตร์
มาเดินนะฮะนักศึกษานี่ถือว่าเป็นกำลังหลักของชาตินะครับในอนาคตนะฮะ
ขยะ
เขาเรียนจบที่นี่เขาอาจจะไปเป็น
ถ้าท่านมี เศษอาหาร
เขาเรียกอะไรนะฮะเป็นเกษตรกรดีเด่นอะไรก็ได้นะครับ
นะครับก็ขอ ของเรา
แต่ว่าบางส่วนนะฮะผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ
สามนาฬิกา
แล้วท่านจะเห็นนะครับมีความแตกต่างนะฮะ
ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ว่า เอ่อเวลาเราไปซื้อ
ปิดแล้วเนี่ยท่านก็
พืชพันธุ์นี่นะฮะเราไปร้านเดียว
ขยะนะครับ
บางทีร้านเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกได้
ก็วาง
แต่ถ้ามาที่นี่นะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับกี่ร้านก็ได้
นะครับมาเก็บนะครับ
ดูมุมสูงนะฮะคนเยอะครับถือว่าคนเยอะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะมากันนะครับ
ด้วยนะครับ
ลองมาเที่ยวมาชมนะครับ
ด้วยนะครับ
ลองดูบูธนี้เขาขายอะไรนะฮะ ดูแล้วเอ่อเป็นพืชผักนะครับที่เขาวางอยู่ข้างหลังนะน่าจะสวยงามเอ่อน่าจะขายเกี่ยวกับพันธุ์พืชผักนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมาเดินมาเดินชมดีกว่านะฮะผมไม่สามารถบรรยายได้หมดนะครับแต่ว่าผมก็นำภาพต่างๆนะครับมาให้ชมนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนครับลองชมกันดูได้นะฮะ คนที่เดินฮะสังเกตดูได้นะครับเขาก็จะมีความสุขไปตาม ภาษาของคนชอบพันไม้ว่าอย่างนั้นฮะพันไม้ต้นไม้นะฮะแต่ละคนนี่นะครับเวลา มีความชอบนะครับดูคุณพี่ท่านนี้นะครับเขาก็จะดูแล้วว่า อันไหนมันสวยอันไหนมันน่าเอาไปปลูกอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลองชมดูนะครับว่า